สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอมาให้ชมนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าสวยๆไปไว้ ดูแลนะคะเป็นของเก็บสะสมของที่ระลึกของใช้นะคะ มาชมผ้าผืนแรกค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะทอสอดไหมควบหางกระรอกค่ะวันนี้ทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะมาเยอะค่ะ ผ้าไหมสามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะลายแบบนี้ สามตะโกทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ วันนี้มาราคาเบาๆนะคะ ทอสอดไหมควบราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะโกทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะอีกผืนหนึ่ง ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ เจือด้านนี้เป็นแบบนี้นิดนึงค่ะ เนื้อผ้าหนานะคะ ผ้าทอสอดไหมควบหางกระรอกลายแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันสามร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกอีกผืนนะคะ เชิงแดงแบบนี้ค่ะ ลายเหมือนลายตะขอนะคะอีกแบบหนึ่งนะคะ บางคนก็จะเรียกลายตัวหนอนนะคะ เหลืองเขียวแดงนะคะ ท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามค่ะ ชายผ้านะคะด้านล่างเชิงนะคะ ลายสวยอีกแบบค่ะลงสีได้สวยมากๆนะคะ ผืนนี้ลงสีได้สวยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันแปดร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เนื้อผ้าสวยค่ะ ลายสวยมากๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ สามตะกอนะคะ ทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ โทนม่วงชมพูนะคะ อันนี้มัดขาว ม่วงชมพูนะคะ ผืนนี้สวยอีกแบบนะคะ ลายแบบนี้ค่ะเชิง สวยอีกแบบ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ ผ้าไหมสวยๆ สีสวยนะคะ พื้นต่อไปค่ะ สามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ อีกผืนหนึ่ง ผืนนี้เนื้อผ้าหนานะคะ หนามากๆ แต่ใช้ผ้านะคะ จะจะย้วยนิดนึง จะเป็นที่ใช้ผ้าอย่างเดียวนะคะ จะย้วยย้วยนิดนึงนะคะ ใช้ผ้าเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าเยอะไหมไม่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นสวยมากๆค่ะลายนี้ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ เนื้อผ้าสวยหนาแน่นมากๆนะคะ ผืนนี้แต่ขอเรียนแค่ว่า ใช้ผ้าจะย้วยนิดเดียวค่ะ ใช้ผ้าย้วยนิดนึง อยู่ที่ลูกค้ารับได้ไหมนะคะ เพราะว่า ภาพรวมสวยมากๆนะคะ แต่ชายผ้าจะย้วยนิดนึงนะคะ เราเอามายกนะคะ ช่วยคนทอนะคะ บางที ก็ต้องยกนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ นิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ จะชายผ้าจะย้วยนิดนึง แต่ภาพรวมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ผ้าผืนนี้เนื้อผ้าหนาแน่นสวยมากๆนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ มี มีปัญหาเรื่องชายผ้านะคะ แต่ราคาก็ไม่ได้ลดลงมากนะคะ เพราะเนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ ลายสวยมากๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ